สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องข่า คือเก่าครับพี่น้อง ก็สิเป็น เรื่องของศัตรูของข่าที่ อันตรายที่สุดเลยแหละครับ ว่าเป็นภัยเงียบก็ว่าได้ครับที่เฮาอาจสิบ่รู้ตัวถ้าเฮาบ่สังเกตเบิ่ง ข่าสวนข่าเฮานี่ว่าที่ถ้าเป็นกอหนึ่งกอหนึ่งแล้วก็คือลามไปเรื่อยครับ อาจจะเป็นมัดสวนไปเลยก็ได้ครับเป็นร้อยๆพันๆกอก็ได้ถ้าเฮาบ่สังเกตเบิ่ง หม้องนี้ครับ คือว่ามันสิเสียหายไปเลยเด้ครับพี่น้องครับ ครับผมสิพาไปเบิ่งมันแม่นอีหยัง แต่ส่วนมากส่วนหลายก็สิบ่ค่อยพบค่อยพ้อในข่าเกษตรแดงใหญ่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนน้อยนี่ก็พ้ออยู่แต่ว่าก็ต้องเจอครับ แต่ละสวนก็ต้องเจอแต่ว่าถ้าเจอถ้าพบถ้าพ้อแล้วก็คือต้องกำจัดเลยครับอย่าให้มันลามไป ก็คือหนอนก่อครับพี่น้องหนอนก่อถ้ามันได้เข้าก่อใดแล้วว่าที่ครับพี่น้อง ถ้ามันได้เข้าก่อใดถ้าเข้าสวนใดก็ว่าได้ครับถ้าเข้าสวนใดแล้วก็คือเรียบร้อยไปหมดครับพี่น้อง เรียบร้อยไปหมด หนอนก่อเขาสังเกตมองใดครับพี่น้อง ครับสังเกตเบิ่งในลำมันเลยครับมันสิเข้าในลำมันจ่อลำ ครับถ้าเป็นจ่อลำ หนอนก่อสิจ่อจ่อเข้าลำ ถ้าหนอนจ่อเข้าลำคือจังซี่ครับนี่นี่แบบนี้ครับ หนอนก่อคันเข้าไปจังซี่แล้วมันสินี่ครับ มันสิผุสิพังมันสิ ให้ว่ามันสิตายไปเลยว่าไปคันเข้ากอคันเข้ากอได้แล้ว ออกจากลำนี้แล้ว ออกจากนี่ครับ ออกจากลำนี้แล้วก็จักสิไปไสต่อแล้วครับบัดนี้ เฮาบ่เห็นแล้วครับจนว่ากลัวว่ามันสิตายเฮาจังสิฮู้ว่าว่ามันเข้าไปครับคือจังสิเฮาต้องตัดตัดถิ่มเลยเด้อครับนี่ แบบนี้ตัดถิ่มทำลายไปเลยครับ แต่ว่าพอเฮาตัดแล้วก็อย่าเอามาถิ่มไว้ก่อคา ให้เอาออกนี้ให้ออกนี้ไปไกลๆเลยครับ ให้มันแต่แต่ไปตากแดดเพราะมันก็เผาเลย บ่ต้องเอ่อมันก็อยู่ในนี่เห็นบ่ครับนี่ห้อยนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่เป็นขวยอยังสิครับมันสิมาเฮ็ดขวยเข้าจ่อหูนี่ครับแบบนี้ นี่ครับ ครับนี่คันเข้ากอได้คือเรียบร้อยกอนั่นเลยครับพี่น้อง หนอนมันเป็นตัวหนอนเด้ครับพี่น้องตัวหนอนเด้ครับ แต่เฮาตัดออกแล้วตัดออกแล้วเฮามาวางไว้จังซี่มันก็ออกมาคือเก่ามันมันสิมีจักตัวเฮาก็บ่รู้บางเที่ยก็ฟักไข่จังซี่ครับ เป็นฟักไข่พวกหยังจังซี่มันสิลามไปเรื่อยเด้ครับคันเข้ากอได้แล้วครับพี่น้องอย่าเผลอเด้ครับสวนข่านี่เฮาก็เบิ่งนำแน่ ถ้ามีใบไอ้ลำเหลืองๆจังซี่แบบเหลืองๆแบบนี้นี่แม่นเลยครับสังเกตว่ามีหูบ่มีหูจ่อบ่จังซี่ครับเฮาก็ บ่ต้องนำก็ได้ก็ตัดตัดถิ่มไปเลยครับตัดถิ่มแล้วเฮาก็เอา เอาไปกองไว้มัน กะว่าก็ให้มันแห้งมันหยังเฮาก็ทำลายแบบใดก็แล้วแต่ครับ จังซี่นี่แหละครับผมอยากว่าให้พยายามเบิ่งเบิ่งใน เอ่อสวนข่าเฮาว่ามันนั่นบ่ครับจังซี่ตัดถิ่มไปเลยครับแต่ว่าให้ตัดจำๆเด้อครับพี่น้องตัดจำๆแบบนี้ครับ ตัดจำๆแต่พี่ตัดเงามันเลย คือจังซี่ครับ ที่มันล่มบ่แม่นหยังได้ครับพี่น้องนี่ที่ล่ม ที่ล่มก็เกิดจากนี่แหละครับหนอนก่อ นี่ครับ ที่ล่มแบบนี้ครับ ที่ล่มมากสิครับนี่นี่ครับ นี่ หนอนจ่อถ้ามันเข้าบางใดก็เรียบร้อยครับบ่ต้องไป บ่ต้องไปเสียดายเลยครับคันบางใดเฮาตรวจเบิ่งนี่ตัดทิ่มเลยตัดทิ่มไปไกลแต่ว่าถ้าลำใดยังบ่ทันได้เป็นก็บ่บ่มีปัญหาครับแต่ว่าเขาพอ หนอนก่อนี่มันบ่แม่นเชื้อแล้วครับมันบ่แม่นเชื้อคล้ายๆมันบ่แม่นเชื้อราครับ เฮาฆ่าโตมันหรือว่าฆ่าฆ่ามอง เอ่อทำลายโตมันหรือว่าไข่มันนี่มันจะอยู่ในนี่แหละครับอยู่ในนี่ เอาไปเผาเลยครับบัดนี้ แล้วเฮาก็พยายามมาเบิ่งถ้ามันเคยเข้าแล้วครับบางเที่ยมันเฮาอาจสิบ่เบิ่งหมดจังซี่ครับ เงานี่กอนี่นี่ครับกอนี่มีโอกาสสิสิชิบสิชิบหายหมดไปไปเสียหายไปหมด ถ้าเฮาบ่เบิ่งสิครับ แบบนี้ครับ มันเข้ามันสิเข้ามาแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ ถ้าบ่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 ง่ายว่าสิรับรองว่าหมดหมดก่อเลยครับเสียหายไปหมดเลยเอาถิ่มเลยครับก่อนี่ อ่าอันนี้ก็ยังว่าเบิ่งทันถ้าเบิ่งทันสิก็คือ นี่ครับ มันก็สิเหลืออยู่ นี่คือศัตรูของ ภัยเงียบก็ว่าได้ครับของข่าคันเฮาบ่สังเกตเบิ่ง เป็นภัยเงียบเลยก็ว่าได้ครับ สิครับ เอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างให้พี่น้องสังเกตเบิ่งแต่ว่าส่วนส่วนน้อยดอกครับสิพ้อหนอนก่อแต่ว่าคันเฮาดูแลรักษาดีๆคันพวกเขาสวนซุมื้อหรือว่าสองมื้อสามมื้อมาเข้าเทื่อนึงสิก็ ก็บ่เกิดปัญหาเรื่องเรื่องหนอนครับ ครับ สิครับ สิบ่เกิดปัญหาเรื่องหนอนปานใด ข่าก่อนี่ก็งามครับพี่น้องนี่ ก่อนี่ลำใหญ่ ข่าหม้องนี้บ่แม่นสวนหรอกครับข่าสิมีอยู่ หกเจ็ดก่อเพิ่นปลูกไว้นำ มันเป็นโพนหมักพริกเพิ่นแต่ว่าก็ทำเงินได้เด้ครับหกเจ็ดก่อก็ได้หลายพันบาทอยู่เด้ ครับ สี่สามสี่พันอยู่เด้ครับพี่น้องคันก่อจังสี่เขาเจ้าก็มาซื้อขายก่อละหกร้อยได้อยู่ครับนี่ หกร้อย ซื้อขายกันนำบ้านแถวบ้านเฮาจังซี่แหละครับแถวอำเภอนาเยียจังซี่ ถ้าทางอื่นมากก็คันเมาจังซี่ก็ ห้าร้อยหกร้อยก็ว่ากันไปครับพี่น้องอย่าซะสิเว้ากัน ถ้าก่อใหญ่ก็เว้าไปตามใหญ่คันน้อยก็เว้าไปตามน้อยราคามันก็บ่ได้คงที่ตายตัวปานใดครับแต่คันมาฮอดแล้วก็คันก่อใหญ่กว่านี้เขาเจ้าก็ก่อใหญ่พุ่นล่ะครับ บ่มีผู้ใดอยากได้ก่อยังน้อยเลยครับค่า คันมาฮอดสวนล่ะ แต่คันเฮาส่งเฮาก็งามๆแหละครับพี่น้องให้ ครับ นี่คือสวนเพิ่นอยู่อยู่หน้าครับ คือจังก่อนี่ก็ ไข่แน่ครับนี่ ก่อนี่ก็ไข่แน่กำลังแตกหนอ เสื้อเฮา ข่าเฮาเฮาต้องสังเกตเบิ่งเบิ่งว่าข่าเฮาแตกหนอบ่ครับถ้าสมมติว่าโดนๆไปก็ยังบ่แตกหนอบ่หยังอยู่เฮาต้องสังเกตเบิ่งที่นี่ครับเบิ่งที่ว่า เอ่อข่าเฮาอมน้ำบ่ เฮาอมน้ำบ่หรือว่ามันมีเชื้อราหรือว่ามันมีหนอนบ่หนอนจ๋อบ่จังซี่ครับก็มีนี่สาเหตุก็บ่บ่มีหยังหลายดอกครับคันมันบ่แตกหนอจังซี่ครับ ก็คือมันอมน้ำบ่ดินเฮาจังซี่ครับ ใบมันใหม่บ่จังซี่ครับอันนั้นสิบ่แม่นใบใหม่เด้ครับอันนี้ใบลำแก่มัน อันนี้สิมันก็งามแล้วครับคันใบสดจังซี่ครับเขียวสดแบบนี้ก็ถือว่าข่างามครับพี่น้องโอเค แต่เขียวสดมัน ถ้าเฮาพอลำเก่าๆจังซี่ครับลำเก่าจังซี่ก็ให้มีโอกาสก็มีเวลาก็มาตัดแต่งออกซะตัดออกเลยครับนี่อย่าไปตัดทิ่มไปเลย ออกมันเหนียกันได้ซี่หรอครับจังซี่ตัดตัดลำเก่าทางในจังซี่ครับ นี่แบบทางในแบบนี้ครับ เออ ว่าสิแย่ไม่แย่งอาหารเพราะว่ามันสิทับนะครับพี่น้องมันสิล้มถ้าตัวนี้มันเก่ามันเฉาลงแล้วมันแห้งมันเหี่ยวลงแล้วจังซี่ครับมันสิทับ ทับนอทับหยังก็สิล้มไปนำกันมันก็สิบ่งามครับ ครับ นี่คือไพ่ของ ศัตรูของข่า ตัวโย่งเลยครับตัวเอกพระเอกก็ว่าได้ครับพี่น้อง เป็นตัวพระเอกเลยแหละครับที่ตัวอันตรายที่สุดของข่าถ้าเขาก่อได้ ก็คือเรียบร้อยหมด จะสิไปคิดว่าสิได้อีกครับถ้าเฮาบ่เบิ่งอันนี้คือถ้ามันเข้าลำสองลำจังซี่ก็ถือว่าเฮา อ่าตัด ตัดทิ่มตัดทิ่มคือแล้วบัดนี้เฮาก็ต้องมาเบิ่งเรื่อยเด้อครับบัดนี้ ว่ามันเหมือดไปถ้ายังบ่ทันเหมือดมันก็สิอาจสิจ่ออีกคือเก่า ก็ต้องตัดทิ่ม แต่ว่าค่าไอ้พวกไอ้หนอนก่อจังซี่มันส่วนมากมันสิเข้าพวกข่าตาแดงข่าน้อยข่าพื้นบ้านเฮาครับหลายแต่ถ้าเป็นข่าเกษตรจังซี่สิบ่ค่อยเจอบ่ค่อยพ้อก็หัวก็พ้อนี่แหละครับ คือว่ามันบ่เป็นสวนครับพี่น้องมันเป็นแค่ว่าเพิ่นปลูกไว้ซะ ปลูกไว้ถ้ากินภาษาง่ายครับพี่น้องปลูกไว้ถ้ากิน สี่ก่อห้าก่อจังซี่ครับสี่ก่อห้าก่อถ้าแม่นขายก็ได้เงินหลายบาทอยู่ครับพี่น้อง สามสี่พันอยู่ เอาบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับก็เอามาให้เมื่อพี่น้องเฮาเบิ่งครับให้พี่น้องชาวสวนเฮาระมัดระวังจักหน่อยกันเฮาปลูกแล้วเฮาต้องรักษาเด้อครับ รักษาเฮาก็เบิ่งดูแลเอาครับพี่น้องเพราะเฮาลงทุนก็หลายบาทอยู่ก็ว่าได้ครับกันเฮาเอาไปปลูกกันสิก็ได้ คือว่าพันหนึ่งเฮาก็ได้ ได้อยู่ บาง เจ้าก็ได้สามสิบบางเจ้าก็กันมันก่อใหญ่หลุมใหญ่จังซี่ผมก็ส่งให้เต็มอัตราคือเต็มกล่องเลยครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วแต่ครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ